เอ้าไอ้บอย จะไปไสล่ะ
โอ้ย เข้าหน้าปลาแล้วก็เลยว่าสิไปสั่งฟาโกกับบุญมามีฟอดนี่มาไว้สีดเขามันเบิดแล้วนี่
เจ้าคือบ่โทรสั่งเอาสิไปเฮ็ดหยัง
โทรสั่งจังได้ไอ้จำเบอร์โทรบ่ได้ จำได้แต่หยังซีซีนี่ล่ะลงไทยนะ
0856471234
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เพิ่นมาส่งฮอดบ้านคือเก่า
โอ
โทรไป้โลด
แต่ว่าไอ้ว่านี่ ไอ้เคยเอามาสีดเทื่อนึงแล้วดี ของดีนี่เบิ่งจากตัวอย่างนี่
เฮ้ย สีดเห็ดพร้อมนี่
แม่น
ปาด
เป็นบ้าสติผู้ใดพาเจ้าสีดเห็ด
ลองเบิ่ง เนี่ย
เพราะมันเกิดเองตามธรรมชาติบ่เนาะ
มันเกิดเองไอ้เว้าเล่นซื่อๆสิพาไปไสก่อ
โอ้ยว่าได้ไหม
เอากินข้าวแล้วแล้วพักผ่อนพอมีแฮงก็สิลงไปดำนาต่อ
แม่น
โอ้ยดำนา มันบ่ก้าวหน้า
ปาดไอ้บอยเจ้าอย่ามาหาเว้าจั่งซี้เด้อสิบ่ก้าวหน้าได้จังใดนี่ ข่อยเรียนจบปริญญาตรีได้เป็นครูก็ย้อนพ่อกับแม่ข่อยเฮ็ดนาทงนี่ขายข้าวมาส่งข่อยเรียน
นั่นล่ะ มันบ่ก้าวหน้า
เอ้า อ้ายอันนี้แหม
อสม.คือกันสิมาดำนาแม่นบ่ มันบ่ก้าวหน้า
ป๊า
ปาด
ด เจ้าฮู้บ่ไอ้บอยพ่อใหญ่ดิดนี่นะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจนมีรถไถสม2คัน3คันส่งข่อยเรียนเอาเขาในเล้าไปขาย ให้ข่อยได้มาเป็นอสม.ซุมื้อนี่เบิ่งดู
เออ
บ่ก้าวหน้าแบบใด
จังบะ
นั่นล่ะจังได๋ก็ตามสร้างไอ้สิบอกมันบ่ก้าวหน้า
โอ้ยน้อ
อย่ามานี่ก่อน มานี่เลย
หยุด
สิบ่ก้าวหน้าจังใดมีเฮือนมีซ่านมีรถมีบ้าน มีเงินเก็บ ก็ครอบเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะ
โอ้ยเสื้อไอ้นี่ ไอ้ก็ยังบ่ก้าวหน้า พวกตัวก็บ่ก้าวหน้าคือกัน
บ่ก้าวหน้าจังใด
เอาตัวเห็นบ่ มีผู้ใดดำหน้าไปทางหน้าบ่ มีแต่ดำหน้าถอยหลัง
เออนั่นแล้ว ว้าย บ่
บ่ก้าวหน้า
ก้าวหน้า เฮ้ย โอ้ยมึง
มันบ่ก้าวหน้าบ่ก้าวหน้า
บ่ก้าวหน้า
โทรศัพท์โอ้ยบ่ได้เอามาถ่ายลง YouTube มึงถ่ายลงโซเชียลอยู่
กวนจังซี่ก็เป็นเนาะโอ้ย
ลอยสูงซื่อ
มันบ่ก้าวหน้า
ยังบ่จบ ไป ปัดโธ่